สวัสดีค่ะ คลิปนี้มาดูความคิดเห็นเนติเซนเกาหลีหลัง YG ปล่อยโปสเตอร์ยืนยันวันปล่อยพรีรีสซิงเกิลของ Blackpink ที่มีชื่อว่า Pink Venom ที่จะถูกปล่อยออกมาให้ชมกันในวันศุกร์ที่ สิบเก้า สิงหาคมนี้ เวลา สิบเอ็ด นาฬิกาตามเวลาของประเทศไทย จากนั้นก็จะตามด้วยการเปิดตัวอัลบั้มใหม่ในเดือนกันยายน และเริ่มเวิลด์ทัวร์ในเดือนตุลาคม ส่วนพวกเขาจะว่าอย่างไรบ้างมาฟังกันเลย เริ่มจากคอมเมนต์แรกค่ะ เขาบอกว่าสิ่งที่ยิ่งใหญ่กำลังจะมา ฉันหวังว่าพวกเขาจะปล่อยของทุกวัน เริ่มตั้งแต่วันนี้ฉันรอ Blackpink มานานเกินไปแล้ว ชื่อ Venom หรอช่วยโชว์ stage พ่นพิษให้พวกเราดูหน่อย รู้สึกเหมือนการกลับมาของราชินีเลย น้ำตาจะไหล Blackpink comeback ในที่สุดก็ได้ฟังเพลงใหม่แล้ว ดูเหมือนว่าจะต้องรอจนถึงเที่ยงคืนของทุกวันจนถึงวันที่ สิบเก้า ได้โปรดปล่อยทีเซอร์ตัวเต็มออกมาให้ฉันดูที จาก Born Pink เป็น Pink Venom ทำไมมันเท่จัง และนี่ค่ะก็เป็นความคิดเห็นบางส่วนจากเนติเซนเกาหลีหลัง YG ปล่อยโปสเตอร์ยืนยันวันปล่อยพรีรีสซิงเกิลของ Blackpink ที่มีชื่อว่า Pink Venom อย่าลืมกันนะคะ ในวันศุกร์ที่ สิบเก้า สิงหาคมนี้ เวลา สิบเอ็ด นาฬิกาตามเวลาของประเทศไทย มารอชมความยิ่งใหญ่ของสาวๆไปด้วยกันค่ะ ส่วนเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรหรือมีอะไรเพิ่มเติมก็มาคุยกันได้ใต้คลิปนี้เลยนะคะ สุดท้ายนี้ค่ะต้องขอขอบคุณ at Twitter Little Touch Lisa สำหรับการแปลด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ